รู้อยู่แล้ว เขียนมาขนาดนั้นนะมึงชัดชาติแน่
โจะโจะมันทำลายสมองคน มันทำลายร่างกายจม มันทำขมขื่นใจยับพัง จงช่วยกันกำจัดมัน ช่วยกัน ช่วยกัน ยาบ้า ยาบ้า ยานรก ยาบ้า ยาบ้า ยาสกปรก ยาบ้า ยาบ้า ยาของใคร ยาบ้า ยาบ้า ทำไมทำลายไม่หมด ยาบ้า ยาบ้า ยานรก ยาบ้า ยาบ้า ยา
เอาจริงนะเหมือนคนรอเป็นคนเสพเองเลย
ๆเฮ้ยเฮียเอ้ย
บ้ายาของใคร ยาบ้ายาบ้าทำไมทำลายไม่หมด
ยาบ้ายาบ้า
โจะโจะมันเสพแล้วตายก่อนส่ง มันเสพแล้วสมองมึนงงมันเสพแล้วพี่นา
ทั้งแม่ ไป แม่งบอกว่าขี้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 เบ่งสิเบ่งสิเบ่งตอนกูอยู่อยู่บนรถเมล์อะกูขี้หลุดได้เลย เพลงเนี้ยฟังอะ
โอ้ยตายตาย
แบบว่า ขี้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 เบ่งสิเบ่งแม่งออกตูดได้เลยไอ้เหี้ยเพลงเหี้ยน่ะ ไม่ไหวจริงไอ้เหี้ยเพลงเหี้ยนี่ไม่ได้จริงๆเว้ยขี้จะแตกไอ้ฟังแล้วและอีเพลงอีเพลงนึงไอ้ไอ้ไอ้ขี้ที่ไหนอ่ะกูได้ยินเสร็จปุ๊บโอ้โหกูมองหาห้องน้ำเลยญี่ปุ่นขี้จัดเลยเพลงแม่งไอ้สัตว์
แป้ง โอ้โห
เพลงที่ชนะของเราในวันนี้ก็คือเพลงน้ำมันมวยทาขาน้ำมันหมา นะครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไปได้ยังไงว่าเพลงน้ำมันมวยทาขาน้ำมันหมาทามันจะสามารถชนะได้นะโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยเรามาดูกันอันดับหนึ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ยอันดับหนึ่ง เชี่ย ไอ้เชี่ยเนี่ยอันดับหนึ่ง
เอาสอง
แม่ง
กูซื้อเบอร์เกอร์ได้ชิ้นหนึ่งเนี่ยเบอร์ไอซีโน่
สี่สิบบาทกูไปกลับได้ด้วย
โอ้ ยแอปเปิดอีกแล้วเหรอ
เค เอฟ ซี แพ็คเลยแพ็คเลยนะ
นี่ไอ้ทรมานแอปเจ้า
เอ้ยเอ้ยกูเป็น
ทรมานมึง
เออ
เอามาแล้วไลน์หน้าไปมาแล้ว
กู อืมไม่ไหวอ่ะขอเสื้อร้อน
เบอร์
หมาในห้องเขางงทำอะไรอยู่ถอดเสื้อ
บอกตัวเองและเตือนทุกครั้งจะตื่นจะนอนหรือแม้แต่ในฝันแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรจะปกปิดกันมันสักเท่าไรก็ดูเหมือนจะ
หล่อเลยรู้สึกหล่อตอนนี้คางแม่งเป็นเชฟแล้ว
จากซิกมาจะกลายเป็นซิกกับเพื่อน
สุดวิสัยไปทุกทาง เหมือนดังกับห้ามไม่ให้เด็กร้องเหมือนกับปวดท้องแต่ไม่เข้าห้องน้ำ มันฝืนธรรมชาติรู้ไหมฉันผิดเองที่รู้ดีมากไปฉันผิดเองที่หลอก
ฉันผิดเอง อ๋อ
ฉันรู้ดี
แชทแม่งด่าแชทแม่งด่ากูเกย์อะไรเงี้ย
อ่า
เนี่ยดูคอมเมนต์ดิสี่สิบชั่วโมงเนี่ยไอซีโร่
เนี่ยคอมเมนต์เขาบอกว่าเอาสี่สิบชั่วโมงอะ
มึงตาย
ลงโทษอะสี่สิบชั่วโมง
ไหนดูดิใครเขียนว่าไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยมึงอย่าพานอย่าพานเดี๋ยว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 
เฮ้ยเขาเขาธรรมดาจริงนะว่าเขาก็
เออเนี่ยเห็นไหมมีแต่คนบอกสี่สิบชั่วโมงเลยครับ ไม่เอาสี่สิบชั่วโมงเอานี่คน donate เขาบอกไม่เอาสี่สิบชั่วโมงสี่สิบวันไปเลย เห็นไหม
เนี่ย
เห็นไหม
สี่สิบวันเนี่ยเจ้าตัวมาเลยเนี่ย
คุณทำอย่างนี้ไม่ได้